ในการที่ผมได้มาติดตั้งตัวเนี้ย มีระบบการทำงานยังไงบ้างหรือว่า
ดีใช้ได้การทำงานก็ถือว่าเรียบร้อยดี
ครับผม
ก็เห็นว่าที่ว่าไอ้ช่างไฟเนี่ยที่รู้จักกับมาทำเนี่ยนะ
ครับ
มันเจาะมันเจอสู้เราไม่ได้ไอ้น้องนั้นมันเจาะไอ้ตรงนั้นมันเจาะนะครึ่งวันมันเจาะไม่ได้นะคนสุดท้ายนี่เราต้องเรียกเอาเด็กของเรามาเจาะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ไอ้ที่จะเอาสายไฟร้อยเข้าไอ้น้องมันตอกแค่ไม่10
ครับ
กว่านาทีมันตอกเลย
อ๋อครับผม
ใช้ได้ทำงานใช้ได้ก็โอเคก็เรียบร้อยดีนะ
อ๋อครับ ในด้านการบริการนะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยดีนะ
ครับผมโอเคครับ
แล้วต่อไปจะหาลูกค้าให้
อ๋อได้ครับขอบคุณมาก
ก็โทรบอก จดชื่อเราไว้แล้วทั้งติ๊กทั้งโจจดไว้หมดแล้วนะ
ครับผม อ๋อครับขอบคุณมากครับแล้วก็ในด้านโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับการสินค้า
โอเค
ครับผมเป็นไงบ้างดีไหม
สินค้าก็โอเคนะเพราะว่า
ความคมชัดอะไร
ยี่ห้อนี้อะไรต่ออะไรเนี่ยลูกสาวก็รู้อยู่แล้ว
ครับ อ๋อครับ
ลูกสาวนี้ลูกสาวคนโตก็รู้
ครับ
เขาก็เจาะจงแล้วพอมาถึงพับบอกยี่ห้อนี้ลูกสาวเนี่ยคนเล็กเนี่ยเพราะอันนี้เวลานี้ร้านนี่ก็เป็นของเขาแล้ว
ครับ ครับ
ตอนนี้เขาเป็นผู้จัดการเนี่ยดูแล
อ๋อครับ
อันนี้ผมยกให้เขาแล้ว
ครับผม
เป็นหนังที่ว่าก็โอเคนะทุกอย่างก็ ติดตั้งก็ถือว่าก็เรียบร้อยดีนะ
ครับผม
เรียบร้อย
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคนะ
ครับ
ถ้ามีอะไรจะให้รับใช้
ครับผม นี่นะครับ